สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รัก ในวันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งพักใจสักครู่ วางความเหนื่อยล้าที่สะสมมา วางความกังวล วางความคิดซ้ำๆที่วนอยู่ในหัว แล้วเปิดใจรับฟังเสียงเล็กๆ ที่อบอุ่น เสียงที่อยากบอกกับคุณว่า คุณมีคุณค่าเสมอ หลายครั้งในชีวิต เรามักถูกทำให้เชื่อว่าคุณค่าของเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี ตำแหน่งที่เรายืนอยู่ หรือคำยกย่องจากคนรอบตัว แต่แท้จริงแล้ว คุณค่าของมนุษย์ไม่เคยถูกกำหนดด้วยสิ่งภายนอกเลย คุณค่าของคุณอยู่ที่การมีอยู่ของคุณ อยู่ที่ลมหายใจ อยู่ที่หัวใจที่ยังเต้น คุณค่าของคุณอยู่ที่การที่คุณยังคงพยายาม แม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด อยู่ที่คุณยังเลือกจะก้าวต่อ แม้เส้นทางจะมืดมน ลองนึกภาพนี้นะครับ ดอกไม้เล็กๆ ที่งอกขึ้นมาจากรอยแตกของแผ่นหินแข็ง ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครมองเห็น แต่ดอกไม้นั้นก็ยังคงเบ่งบานในแบบของมัน เพราะธรรมชาติได้ฝังคุณค่าไว้ในดอกไม้นั้นแล้ว เช่นเดียวกัน คุณเองก็มีคุณค่าที่ฝังอยู่ในหัวใจตั้งแต่เกิด ไม่ว่าโลกจะมองคุณอย่างไร ไม่ว่าใครจะปฏิบัติต่อคุณแบบไหน คุณค่าของคุณไม่เคยหายไปไหนเลย บางคนอาจกำลังเผชิญความล้มเหลว บางคนอาจกำลังเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ บางคนอาจกำลังท้อแท้กับการต่อสู้ในชีวิต และบางคนอาจกำลังถามตัวเองว่า ฉันยังมีความหมายอยู่ไหม ผมอยากบอกคุณตรงนี้เลยว่า คุณมีความหมายเสมอ ความหมายของคุณอาจไม่ได้วัดด้วยคำพูดของใคร แต่สะท้อนออกมาผ่านรอยยิ้มที่คุณเคยมอบให้ใครสักคน ผ่านการช่วยเหลือเล็กๆ ที่คุณเคยยื่นมือให้ ผ่านความพยายามของคุณที่จะลุกขึ้นใหม่ แม้ใครจะไม่เห็นก็ตาม คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าเพียงรอยยิ้มจากคนแปลกหน้า ก็สามารถทำให้วันทั้งวันของคุณสว่างขึ้นได้ เพียงคำพูดเล็กๆ จากเพื่อน ก็สามารถปลอบประโลมใจที่เหนื่อยล้าได้ นั่นแหละครับ มันพิสูจน์แล้วว่าคุณค่าไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่คุณค่าซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กน้อยที่จริงใจเสมอ ผมอยากชวนคุณลองหายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันมีคุณค่า แม้ในวันที่ฉันไม่เห็นมัน พูดซ้ำอีกครั้งด้วยความรู้สึกที่จริงใจ แล้วคุณจะสัมผัสได้ว่า หัวใจของคุณกำลังอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่คือการเดินทางเพื่อเรียนรู้ว่า ฉันคือใครในแบบที่แท้จริง บางครั้ง โลกภายนอกอาจทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า แต่ข้างในหัวใจของคุณยังมีประกายเล็กๆ รอให้คุณเห็นอยู่เสมอ ประกายที่บอกคุณว่า คุณเกิดมาบนโลกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณเกิดมาเพื่อเป็นตัวคุณ เพื่อส่องแสงในแบบของคุณ และหากวันนี้คุณรู้สึกอ่อนแรง ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น เพียงคุณยังหายใจ ยังลุกขึ้น ยังพยายามในแบบของคุณ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เราจะค่อยๆเดินลึกลงไปอีก เพื่อปลอบโยนหัวใจของเรา เพื่อค้นหาพลังที่ซ่อนอยู่ และเพื่อเรียนรู้ว่า แม้โลกจะหมุนวนอย่างไร แต่คุณยังคงมีคุณค่าที่ไม่อาจสูญหาย
เมื่อเราเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองแล้ว ก้าวต่อไปที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือ การเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านความเจ็บปวดและความกลัว เพราะไม่ว่าใครก็ต้องเจอความเจ็บปวด ไม่ว่าใครก็ต้องเผชิญความกลัว ความแตกต่างระหว่างคนที่ยังติดอยู่กับที่ กับคนที่ก้าวเดินต่อไป ไม่ใช่ว่าใครเจออุปสรรคมากกว่ากัน แต่คือใครเรียนรู้ที่จะโอบกอดความเจ็บปวดและก้าวผ่านมันได้ ความเจ็บปวดคือครู ลองนึกถึงเวลาที่เราออกกำลังกาย กล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานจนเจ็บปวด ไม่ได้บอกว่าเรากำลังพัง แต่มันบอกว่าเรากำลังเติบโต ชีวิตก็เช่นเดียวกันครับ ความเจ็บปวดที่เราเจอไม่ได้มาทำลายเรา แต่มันมาสอนเรา ให้เข้มแข็งขึ้น ให้อดทนขึ้น ให้เราเห็นว่าเรามีพลังมากกว่าที่คิด ความกลัวคือสัญญาณ หลายครั้งที่เรารู้สึกกลัว กลัวล้มเหลว กลัวผิดพลาด กลัวไม่ดีพอ แต่แท้จริงแล้ว ความกลัวไม่ใช่ศัตรู ความกลัวเป็นสัญญาณว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ ถ้าเรากำลังทำสิ่งเดิมๆที่คุ้นเคย เราแทบไม่รู้สึกกลัวเลย แต่ถ้าเรากำลังก้าวออกนอกเขตปลอดภัย กำลังท้าทายตัวเอง ความกลัวก็จะโผล่มาเสมอ ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกกลัว อย่าเพิ่งถอยครับ จงยิ้มให้ความกลัวและบอกกับตัวเองว่า นี่คือสัญญาณว่าฉันกำลังจะเติบโต ลองทำแบบฝึกหัดเล็กๆ หายใจ รับรู้ ปล่อยวาง ถ้าความเจ็บปวดหรือความกลัวมันหนักเกินไป ลองหาที่เงียบๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันรับรู้ถึงความกลัวของฉัน แล้วหายใจออก พร้อมพูดว่า แต่ฉันเลือกที่จะไม่ถูกมันควบคุม การยอมรับไม่ใช่การแพ้ แต่คือการบอกตัวเองว่าเราใหญ่กว่าความกลัว และเรามีพลังที่จะปล่อยวางมันได้ ขอยกตัวอย่างเรื่องเล่าให้ฟังสักหนึ่งเรื่อง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง พยายามข้ามแม่น้ำที่เต็มไปด้วยกระแสน้ำเชี่ยว ครั้งแรก เขาถูกกระแสน้ำพัดล้ม เขาบาดเจ็บและเจ็บปวด เขาเริ่มกลัวและคิดว่า ฉันคงไม่มีวันข้ามไปได้ แต่แล้วเขาหันไปมองฝั่งตรงข้าม เขาเห็นดอกไม้สวยงามที่เบ่งบาน และเสียงเรียกจากใจที่บอกว่า สิ่งที่เธอค้นหานั้นอยู่ฝั่งโน้น ชายหนุ่มจึงตัดสินใจอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้พยายามสู้กับกระแสน้ำ แต่เขาเรียนรู้ที่จะปล่อยตัวตามน้ำ หยุดกลัวและใช้แรงเพียงพอในการพยุงตัว ในที่สุดเขาก็ข้ามไปถึงฝั่งที่เขาปรารถนา ความกล้าคือสะพาน ความเจ็บปวดสอนเรา ความกลัวเตือนเรา แต่ความกล้าคือสิ่งที่จะพาเราข้ามไป คุณไม่จำเป็นต้องกำจัดความกลัวออกไปให้หมด คุณเพียงต้องมีความกล้ามากกว่าความกลัวสักนิดหนึ่ง และก้าวออกไปทีละก้าวคำปลอบโยน ท่านผู้ฟังที่รัก หากวันนี้คุณกำลังเจ็บปวดอยู่ ขอให้คุณรู้ว่า ความเจ็บปวดนี้ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป มันเป็นบทเรียนชั่วคราวที่กำลังพาคุณไปยังจุดที่สูงขึ้น และหากคุณกำลังกลัว ขอให้คุณเชื่อว่า ความกลัวไม่ใช่กำแพงที่มาปิดกั้น แต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว จงก้าวต่อไปเถอะครับ แม้จะก้าวเล็ก แต่ทุกก้าวคือการพิสูจน์ว่าคุณเข้มแข็งขึ้น และทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ที่จักรวาลมอบให้คุณ
ท่านผู้ฟังที่รัก เมื่อเราผ่านความเจ็บปวด และเรียนรู้ที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความกลัวแล้ว สิ่งที่หัวใจต้องการมากที่สุดเพื่อก้าวต่อไปก็คือ ความหวังและศรัทธา ความหวังคือแสงในความมืด ชีวิตบางครั้งก็เหมือนการเดินอยู่ในอุโมงค์ยาว รอบตัวมีแต่ความมืด จนเราเผลอคิดว่าไม่มีทางออก แต่เพียงแค่แสงเล็กๆรำไรที่ปลายอุโมงค์ก็เพียงพอให้เรายังเดินต่อไปได้ ความหวังก็เหมือนแสงนั้นครับ แม้มันจะเล็กเพียงใด แต่มันสามารถทำให้เรายังเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า ศรัทธาในตัวเอง ความหวังจะไม่มีพลังถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในตัวเองไม่ใช่การเชื่อว่าฉันจะไม่ล้มเหลวอีก แต่คือการเชื่อว่าไม่ว่าฉันจะล้มกี่ครั้ง ฉันก็ยังลุกขึ้นได้ ศรัทธาในตัวเองไม่ได้หมายถึงการมั่นใจแบบไม่มีทิฏฐิ แต่หมายถึงการยอมรับว่า แม้ฉันจะยังไม่สมบูรณ์ ฉันก็คู่ควรกับการเดินไปข้างหน้า ศรัทธาในจิตวิญญาณ นอกจากศรัทธาในตัวเองแล้ว ผมอยากชวนคุณมีศรัทธาในจิตวิญญาณด้วย ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ แต่มีบทเรียนมีเหตุผลซ่อนอยู่เสมอ บางครั้งเราไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องผ่านเรื่องยากลำบาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะเห็นว่าทุกบททดสอบพาเรามายังจุดที่แข็งแกร่งกว่าเดิม จักรวาลไม่เคยส่งสิ่งใดมาเพื่อล้มคน แต่มันส่งมาเพื่อหล่อหลอมคุณให้เป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ขอยกเรื่องเล่า มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชีวิตเต็มไปด้วยความผิดหวัง เธอเคยล้มเหลวในงาน สูญเสียความสัมพันธ์ และรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหันหลังให้เธอ คืนหนึ่งเธอร้องไห้อยู่ใต้ท้องฟ้าที่มืดมิด และในขณะที่น้ำตาไหล เธอเงยหน้าขึ้น เธอเห็นดาวดวงเล็กๆ ที่ส่องแสงอยู่ไกลแสนไกล ในตอนนั้นเอง เธอได้ยินเสียงจากในใจบอกว่า แม้ความมืดจะครอบงำ แต่แสงเล็กๆ ก็ยังคงอยู่ จากวันนั้นเธอตัดสินใจไม่ดับแสงของตัวเอง เธอเริ่มต้นใหม่ทีละก้าว และในที่สุด เธอก็สร้างชีวิตที่งดงามได้จริง ความหวังคือเชื้อเพลิง บางทีคุณอาจรู้สึกหมดแรงเหนื่อยเกินไปที่จะก้าวต่อ แต่ผมอยากบอกว่า เพียงเศษเสี้ยวของความหวังก็สามารถเป็นเชื้อเพลิงให้คุณมีพลังต่อได้ อย่าดับไฟแห่งความหวังนั้น แม้มันจะเล็กน้อยเพียงใด เพราะไฟเล็กๆ เมื่อดูแลอย่างต่อเนื่อง มันสามารถลุกโชนจนกลายเป็นเปลวไฟที่ส่องสว่างทั้งชีวิต คำปลอบโยน หากวันนี้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างไม่เป็นใจ ขอให้คุณหยุดพักและบอกกับตัวเองว่า ฉันยังมีหวังและจักรวาลยังไม่ละทิ้งฉัน หากวันนี้คุณสับสนไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะไปทางไหน ขอให้คุณวางใจและบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำตอบ แต่ฉันเชื่อว่าทุกก้าวกำลังพาฉันไปในที่ที่ควรไป จงรักษาความหวังไว้ครับ เพราะความหวังคือสิ่งที่จะพาคุณผ่านพายุ และศรัทธาคือสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวอย่างมั่นคงแม้เส้นทางจะมืดมน เราต่างเคยเป็นเชลยของความคิดเดิมๆและอารมณ์เก่าๆมานาน แต่เมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าเรามีคุณค่าในตัวเอง เมื่อเราก้าวข้ามความเจ็บปวดและความกลัว เมื่อเราจุดประกายความหวังและศรัทธาขึ้นมาได้ ตอนนี้แหละครับ ถึงเวลาที่เราจะเริ่มสร้างตัวตนใหม่ การไม่ยึดติดกับอดีต สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก่อนคือ เราไม่ใช่อดีตของเรา ความผิดพลาดในวันวานไม่ได้กำหนดว่าคุณคือใครในวันนี้ เหมือนหนังสือที่เขียนไปแล้วหลายบท แต่คุณยังมีสิทธิ์จะเขียนบทต่อไปได้ อย่ายึดติดกับสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจ อย่าผูกตัวเองไว้กับฉากเก่าๆ เพราะชีวิตไม่ใช่การเล่นซ้ำ แต่คือการสร้างใหม่ในทุกลมหายใจ จินตนาการอนาคตใหม่ ผมอยากให้คุณลองหลับตา วาดภาพตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็นจริง ๆ คุณอยากตื่นขึ้นมาเป็นคนแบบไหน คุณอยากใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างไร คุณอยากให้คนรอบข้างสัมผัสถึงพลังแบบไหนจากคุณ ไม่ต้องสนว่าคุณจะไปถึงได้อย่างไร เพียงแค่ปล่อยให้หัวใจพาคุณไปเห็นภาพใหม่ของตัวเอง เพราะทุกครั้งที่คุณจินตนาการ สมองและหัวใจของคุณกำลังเริ่มจดจำตัวตนใหม่นั้นแล้ว ใส่ความรู้สึกลงไป ภาพที่วาดไว้อย่างเดียวไม่เพียงพอ สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มั่นใจ จงรู้สึกถึงความมั่นใจตั้งแต่วินาทีนี้ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่อิสระ จงหายใจเข้าออกด้วยความรู้สึกอิสระ เหมือนคุณได้ครอบครองมันแล้ว เพราะร่างกายไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือจินตนาการ มันจะตอบสนองต่อความรู้สึกที่คุณสร้างขึ้นเสมอ หัวใจคือศูนย์กลาง คุณรู้ไหมครับว่า หัวใจมีพลังมากกว่าที่เราคิด เมื่อคุณรู้สึกถึงความรัก ความขอบคุณ ความอ่อนโยน หัวใจของคุณจะเข้าสู่ภาวะสมดุล และส่งสัญญาณพลังงานไปยังสมองทำให้สมองและหัวใจเชื่อมกันเป็นหนึ่งเดียว นี่แหละครับคือพลังหัวใจ พลังที่จะทำให้คุณดึงดูดสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต พลังที่จะทำให้คุณเป็นคนใหม่อย่างแท้จริง ขอยกเรื่องเล่าสักหนึ่งเรื่อง มีชายคนหนึ่งเคยเฝ้ามองพระอาทิตย์ตกทุกวันด้วยความเศร้า เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่พระอาทิตย์ลับฟ้าก็คือการย้ำเตือนถึงสิ่งที่เขาสูญเสีย แต่วันหนึ่ง เขาตัดสินใจใหม่ เขาเริ่มมองพระอาทิตย์ตกเป็นการนัดหมายกับรุ่งอรุณวันใหม่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่เห็นแสงสุดท้าย เขาก็รู้ว่าแสงใหม่กำลังจะมาแน่นอน ชายคนนั้นไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอก แต่เขาเปลี่ยนมุมมองภายใน และนั่นทำให้เขากลายเป็นคนใหม่ การเป็นไม่ใช่การอยาก ท่านผู้ฟังครับ อย่ารอให้ถึงอนาคตแล้วค่อยเป็นคนที่คุณอยากเป็น คุณต้องเป็นคนคนนั้นตั้งแต่วินาทีนี้ อย่าพูดว่า ฉันอยากเป็นคนเข้มแข็ง แต่จงพูดว่า ฉันคือคนเข้มแข็ง อย่าพูดว่า ฉันอยากมีความสุข แต่จงพูดว่า ฉันคือความสุข เพราะความเป็นจริงภายนอก มันจะสะท้อนตัวตนที่คุณเป็นภายในเสมอ รักษาความใหม่ในทุกวัน เมื่อคุณสร้างตัวตนใหม่แล้ว ความท้าทายคือการรักษามันไว้ คุณอาจเจอเหตุการณ์ที่ดึงคุณกลับไปสู่อดีต แต่ทุกครั้งที่คุณเลือกตอบสนองแบบใหม่ คุณกำลังยืนยันกับจักรวาลว่า นี่คือตัวตนใหม่ของฉัน ท่านผู้ฟังที่รัก นี่คือเส้นทางแห่งการสร้างตัวตนใหม่ เริ่มจากไม่ยึดติดกับอดีต เติมด้วยภาพในใจที่สดใหม่ ใส่ความรู้สึกจริง ๆ ลงไป และใช้หัวใจเป็นศูนย์กลางพลังงาน เมื่อเรารู้จักคุณค่าของตัวเอง เมื่อเราก้าวผ่านความเจ็บปวดและความกลัว เมื่อเราปลุกพลังแห่งความหวังและศรัทธา และเมื่อเราได้เรียนรู้วิธีสร้างตัวตนใหม่ สิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ การใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่อบอุ่น อ่อนโยน และเต็มไปด้วยการให้ ชีวิตไม่ใช่เพียงการได้รับ แต่คือการแบ่งปัน ลองนึกถึงแสงเทียนดวงหนึ่งครับ ต่อให้มันแบ่งแสงไปจุดเทียนอีกกี่เล่ม แสงของมันก็ไม่ได้ลดลงเลย แต่กลับทำให้ความมืดถูกผลักออกไปมากขึ้น หัวใจของมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราแบ่งปันความรัก ความเข้าใจ และกำลังใจให้คนอื่น คุณค่าภายในเราจะยิ่งส่องสว่าง และชีวิตเราจะยิ่งงดงาม กตัญญูคือรากฐานของพลังใจ หัวใจที่อบอุ่น เริ่มต้นจากความกตัญญู เมื่อเราขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิต ขอบคุณผู้คนที่อยู่รอบตัว เราจะเห็นว่าชีวิตเรามีคุณค่า และมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าที่คิด การกตัญญูไม่ใช่แค่การขอบคุณสิ่งใหญ่โต แต่คือการมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย แสงแดดยามเช้า เสียงหัวเราะของใครสักคน แม้กระทั่งการที่เรายังมีลมหายใจในวันนี้ การรักษาความหวังในทุกเช้า ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา อย่าลืมทักทายตัวเองด้วยความหวัง ไม่ต้องหวังถึงสิ่งใหญ่โตเสมอไป แค่หวังว่าคุณจะยิ้มได้ หวังว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และหวังว่าคุณจะได้เป็นตัวตนที่ดีขึ้นกว่าวันนี้ เพราะเมื่อเราเริ่มต้นวันด้วยความหวัง ทั้งวันของเราก็จะเต็มไปด้วยพลังบวก การใช้ชีวิตด้วยหัวใจใหม่ ตัวตนใหม่ที่คุณสร้าง ไม่ได้มีไว้แค่ในความคิดหรือการนั่งสมาธิ แต่มันต้องสะท้อนออกมาในชีวิตประจำวัน ในคำพูดที่อ่อนโยน ในการกระทำที่จริงใจ ในการตัดสินใจที่มาจากความรัก ไม่ใช่ความกลัว นี่แหละครับคือการใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่อบอุ่น หัวใจที่ไม่ได้เพียงแค่เต้นเพื่อเราคนเดียว แต่เต้นเพื่อส่งต่อพลังไปสู่ผู้อื่นด้วย เรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องครับ มีชายชราคนหนึ่งปลูกต้นไม้ไว้ในสวนทุกวัน แม้เขารู้ว่ากว่าต้นไม้จะเติบโตเต็มที่ เขาอาจไม่อยู่แล้ว แต่เขายังคงปลูกต่อไป เพราะเขาเชื่อว่าวันหนึ่งใครบางคนจะได้พักพิงใต้ร่มเงาของมัน นี่คือหัวใจที่อบอุ่นครับ การทำสิ่งที่มีคุณค่า แม้เราอาจไม่ได้เห็นผลลัพธ์ด้วยตาตัวเอง แต่เรารู้ว่ามันจะส่งต่อความดีให้กับใครอีกหลายคน ก่อนที่เราจะปิดการเดินทางครั้งนี้ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า ทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ ทุกเช้าที่คุณตื่นคือการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด และส่งต่อแสงของคุณให้โลกได้เห็น คุณมีคุณค่า และโลกต้องการแสงของคุณ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีมีประโยชน์ในหัวข้อถัดไป ด้วยรักและปรารถนาดีจากช่อง พลังแห่งจิตวิญญาณ ขอบคุณครับ